เรื่องเล่าเช้าเน็ตจากตะก้องบ้องตื้นครับท่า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  ตำนานที่มาของศาลเจ้าแม่สามมุกบางแสนล่ะครับท่าท่าท่า ถ้าใครเคยไปเที่ยวชายทะเลแถวแถวหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีกันล่ะก็ คงเคยไปเที่ยวหรือเคยได้ยินได้เห็นกันมาบ้างละขอรับ ตำนานของศาลเจ้าแม่สามมุกนั้นน่ะ มันเริ่มต้นด้วยความรักอันเป็นอมตะของสาวมุกซึ่งตอนนั้นชื่อมุกแต่ตอนนี้เพี้ยนเป็นสามมุกเพี้ยนจากสาวมุกเป็นสามมุกไปแล้ว เรื่องมีอยู่ว่าสาวมุกนี่เธอเป็นสาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแต่ก็ได้ไปพบรักกับชายหนุ่มรูปงามนามว่าในแสนซึ่งเป็นบุตรชายของกำนันบ้านอ่างหิน ทั้งคู่พบรักกันก็คือนางสาวมุกหรือสาวมุกเนี่ย ได้เก็บว่าวของหนุ่มแสนที่สายป่านขาดละลอยละลิ้วไปไกลจนหาไม่เจอ ต่อมาสาวมุกเก็บได้ก็จึงนำมามอบให้กับนายแสน แต่นายแสนเมื่อเห็นหน้าสาวมุกแล้วเกิดมีความรักก็เลยมอบว่าวให้สาวมุกเป็นที่ระลึก ตั้งแต่นั้นมาครับ ทั้งคู่ก็เกิดความรักต่อกัน มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันเรื่อยมา และทุกครั้งก็ได้มีการนัดแนะไปพูดคุยกันที่บริเวณหน้าผาริมทะเลแห่งนี้เรื่อยมา พร้อมกันนั้นทั้งคู่ก็ให้คำมั่นสัญญาต่อกันและกันว่า จะรักกันตลอดกาล จะซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันตลอดกาล ซึ่งถ้าหากใครทำผิดคำมั่นสัญญา ก็จะให้กระโดดหน้าผาแห่งนี้ตายไปซะ ทั้งคู่ ระหว่างหนุ่มแสนกับสาวมุก ก็ลอบคบหากันที่หน้าผาริมทะเลแห่งนี้เป็นประจำประจำ จนในที่สุดวันหนึ่งครับท่านผู้ฟัง กำนันบ้านอ่างหินผู้เป็นพ่อของนายแสนรู้เรื่องเข้าสิครับก็รู้เรื่องเข้า ทั้งทั้งที่สองหนุ่มสาวนี่มีโครงการจะแต่งงานกัน กำนันอ่างหินรับไม่ได้ครับที่ครอบครัวของฝ่ายสาวมุกนั้นค่อนข้างจะยากจนเป็นคนธรรมดาธรรมดาเกินไป เพราะลึกๆแล้วตัวกำนันหวังไว้สูงกับลูกสะใภ้ต้องเป็นคนมีอันจะกินว่างั้น เพราะลูกชายของแกคนนี้เป็นลูกชายคนเดียวเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอยากจะให้แต่งงานกับคนที่มีศักดิ์ศรีมีฐานะมั่นคงว่างั้นเถอะครับท่านผู้ฟัง ต่อมาท่านกำนันจึงได้บังคับให้หนุ่มแสนนี่แต่งงานกับหญิงที่มีฐานะดี เหมาะสมกับฐานะของตนว่างั้น และเหตุการณ์ครั้งนั้นนายแสนผู้เป็นลูกก็ไม่อาจจะปฏิเสธผู้เป็นพ่อได้ครับ ถูกคลุมถุงชนว่างั้น ก็เลยต้องจำใจจะแต่งงานกันกับสาวงามลูกเศรษฐี ทั้งทั้งที่ใจของเขานี่ยังรักเดียวใจเดียวอยู่กับสาวมุกผู้เป็นแฟนเดิม ในที่สุดวันที่หนุ่มแสนเข้าพิธีวิวาก็มาถึง และวันนั้นสาวมุกรู้ข่าวทำใจไม่ได้ครับ สาวมุกเสียใจอย่างมากที่หนุ่มแสนตระบัดสัตย์ผิดคำมั่นสัญญาที่เคยให้กันไว้ เธอจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปนั่งร้องไห้อยู่ริมหน้าผาที่เคยพบกัน คือที่หน้าผาริมทะเล จุดนั้นเป็นจุดที่เคยมีความรัก แล้วก็เป็นจุดที่มีความสุขในชีวิต สุดท้ายสาวมุกก็ได้ตัดสินใจกระโดดหน้าผาสูงชันลงไปเสียชีวิตในทะเลเบื้องล่างเพื่อประชดรัก เมื่อหนุ่มแสนทราบข่าวก็รีบเดินทางมาช่วยแต่ก็ไม่ทันการเสียแล้วล่ะครับท่านผู้ฟัง
มุก
หนุ่มแสนสุดอาลัยครับ
มุก มุก
สุดอาลัยถึงสาวมุกผู้เป็นแฟน
พี่ผิดไปแล้ว พี่ผิดไปแล้ว พี่ผิดเอง มุก
สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจกระโดดหน้าผาจุดสัญญาลงไปในทะเลตายตามสาวมุกคนรักไปครับท่านผู้ฟัง ต่อมาผู้เป็นพ่อหรือท่านกำนันบ้านอ่างหินเริ่มรู้สึกสำนึกผิดที่ตัวเองไปขัดขวางความรักอมตะของลูกชายสุดที่รักกับสาวมุกคนรักของเขา ท่านกำนันจึงได้ตั้งชื่อเขาลูกนั้นว่าเขาสามมุก และชายหาดใกล้ๆกันนั้นก็ให้เป็นชื่อของลูกชายคือหาดบางแสนตั้งแต่นั้นมา เพื่อให้เป็นเสมือนอนุสรณ์ของความรักอมตะของคนทั้งคู่ ชาวชลบุรีถือว่า ภูเขาสามมุกและก็หาดบางแสนคืออนุสรณ์แห่งความรักอมตะ อนุสรณ์รักแท้ของหนุ่มสาวทั้งสอง ก็จึงได้สร้างศาลเจ้าแม่สามมุกขึ้นบริเวณผาดังกล่าว ต่อมาก็ได้พัฒนามีการสร้างศาลหลังใหม่ทรงจีน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากศาลเดิมแล้วครับเพื่อถวายให้เป็นอนุสรณ์ในภายหลัง ถึงแม้เรื่องราวรักอมตะนี้จะเกิดขึ้นมานานปานใด ก็ยังเป็นที่ซาบซึ้งใจในความรักอมตะของผู้ที่ผ่านไปผ่านมาหรือได้ยินได้ฟังมาจนปัจจุบันนี้แหละครับ ศาลเจ้าแม่สามมุกปัจจุบันเนี่ย เป็นที่พึ่งทางใจของหนุ่มสาว แล้วก็มีคนหลั่งไหลไปเคารพอธิษฐานขอพร ให้สมหวังในเรื่องความรักในเรื่องคู่ครอง แล้วก็เชื่อกันว่า หากใครนำว่าวมาเขียนชื่อตนเอง ชื่อคนรัก หรือคนที่ตัวเองแอบรักแล้วนำไปไหว้เจ้าแม่สามมุก อธิษฐาน แล้วก็นำว่าวไปแขวนไว้บริเวณศาลนั้น ก็จะสมดังอธิษฐาน แล้วก็ยังมีเหล่าชาวประมงแถวแถวระแวกนั้น ก่อนที่จะออกเรือหาปลาเขาก็จะนิยมไปไหว้ขอพรเจ้าแม่สามมุกด้วยการจุดประทัดถวาย ถ้าผู้ใดไม่มีประทัดที่นั่นเขาก็มีขายให้ ซึ่งส่วนใหญ่ชาวประมงจะขอพรเรื่องให้เดินทางออกเรืออย่างปลอดภัยอย่าให้เจอหรือเผชิญกับลมพายุ ให้รอดพ้นอันตรายต่างๆและก็ให้หาปลาได้กลับมาเยอะๆ ใครที่เคยไปเที่ยวชายหาดบางแสนแต่ไม่เคยไปไหว้ศาลเจ้าแม่สามมุก ได้แต่ผ่านได้แต่ผ่าน ก็ลองแวะไปขอพรท่านสักครั้งกันนะครับ รับรองว่าจะโชคดีมีความสุขกันทุกคนครับท่าน ขอขอบพระคุณบริษัท พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดโดยบุญมาพันดวงครับท่านสวัสดี